ใช่ หนวดเขี้ยวยาวเลย อ้าว มาแล้ว สวัสดีครับ ผมปอเอฟนะครับ 10 เรื่องของการสอบท้องถิ่นปีนี้ อะไรที่ไม่เหมือนเดิม มีข้อมูลเปลี่ยนไปเยอะ เรื่องแรกก็คือ การเลือกตั้งปัจจุบันเนี่ยนะครับ กฎหมายท้องถิ่นฉบับ 2563 ว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่น เวลาเลือกตั้งปัจจุบันคือ 8 โมงถึง 5 โมงเย็น 8.00 ถึง 17.00 ไม่ใช่ 8.00 ถึง 15.00 เหมือนเดิมแล้วนะครับ 2 บัตรประชาชนที่หมดอายุแล้ว กฎหมายให้เอาไปใช้ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งได้ เมื่อก่อนมีหลายบัตร บัตรข้าราชการที่หมดอายุ สามารถเอาไปใช้ได้ เดี๋ยวนี้ไม่ได้เลยนะครับ ใช้ได้เฉพาะบัตรประจำตัวประชาชน ที่หมดอายุแล้ว ในกรณีของบัตรหมดอายุนะ แต่ถ้าบัตรอื่นที่ไม่หมดอายุ ซึ่งทางราชการออกให้ ท่านใช้ได้ปกติ แต่บัตรที่หมดอายุแล้วให้ใช้ได้เฉพาะบัตรประจำตัวประชาชนซึ่งหมดอายุ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่ 3 ปัจจุบันการแบ่งเขตการเลือกตั้ง เราแบ่งเป็นเขตเขต กฎหมายเลือกตั้งฉบับใหม่ เทศบาลตำบลมี 2 เขต เขตละ 6 คน เทศบาลเมืองมี 3 เขต เขตละ 6 คน และเทศบาลนครมี 4 เขต เท่ากับเมืองพัทยา เขตละ 6 คน 6 4 24 นี่คือการแบ่งเขตเลือกตั้ง ซึ่งกฎหมายออกมาใหม่นะครับ การเลือกตั้งแบ่งเป็นเขตเขต เขตละ 6 คน ต้องรู้ เมื่อก่อนไม่มีนะ นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กฎหมายแก้ไขนะครับ จากเดิมอายุ 30 ปัจจุบันต้อง 35 ในวันเลือก นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ห้ามดำรงตำแหน่งติดต่อกันเกิน 2 วาระ ไม่ว่าวาระนั้นจะครบ 4 ปีหรือไม่ก็ตาม เมื่อครบ 2 วาระแล้วต้องเว้นกี่ปี กี่ปีวะ 4 ปี ก็ต้องเว้นไป 4 ปีนะครับ ซึ่งแตกต่างจากนายกรัฐมนตรีนะครับ นายกรัฐมนตรีเนี่ยนับปี ตามรัฐธรรมนูญเนี่ย นายกคนคนหนึ่งจะเป็นนายกในชั่วชีวิตได้ไม่เกิน 8 ปี แต่นายกอบท.
กี่ปีก็ได้ แต่ห้ามติดต่อกันเกิน 2 วาระ พอครบปุ๊บก็ต้องเว้น แล้วสมัยหน้าค่อยมาลงใหม่หลังจากที่ครบ 4 ปีที่เว้นวรรคไปแล้ว นี่คือเรื่องของการเว้นวรรค ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งครับ แต่เดิมเนี่ยบุคคลซึ่งมีสัญชาติไทยที่จะไปเลือกตั้งได้เนี่ยเรานับ 18 ปีบริบูรณ์ ในวันที่ 1 มกราคมของปีที่มีการเลือกตั้ง นั่นคือกฎหมายเก่า ปัจจุบันเนี่ยผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยไม่มีเดือนมกราคมมาต่อท้ายแล้ว บุคคลผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งคือ บุคคลซึ่งมีสัญชาติไทยมีชื่อในทะเบียนบ้านนะครับ ในเรื่องของอายุก็คือ 18 ปีบริบูรณ์ ในวันเลือกตั้ง ท่านสามารถไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งได้ 18 ปีในวันเลือกท่านไปเลือกได้เลยนะครับ ไม่ต้องมานับมกรากุมภามีนา เหมือนเมื่อก่อน อันนี้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นปัจจุบันที่ไม่มีแล้ว อะไรครับ ปัจจุบันไม่มีสภาตำบล ในพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยจะเจออยู่หมวดหนึ่งคือหมวดสภาตำบล ปัจจุบันเนี่ยนะครับสภาตำบลรายได้เกิน 150,000ติดต่อกัน 3 ปีหมดแล้วเขายกฐานะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลหมดแล้ว เพราะฉะนั้นสภาตำบลปัจจุบันไม่มีเหลือแล้วครับ อีกอย่างหนึ่งที่ไม่มีก็คือสุขาภิบาลนะครับ สุขาภิบาลปัจจุบันไม่มีแล้วนะครับ เนื่องจากสุขาภิบาลเนี่ยมันยกเป็นเทศบาลหมดแล้ว เพราะฉะนั้น2อันนี้ไม่มีนะ ข้อที่ 8 กฎหมายว่าด้วยการปกครองท้องถิ่นปรากฏอยู่ในรัฐธรรมนูญหมวดที่ 14 อันนี้ต้องรู้ และสุดท้ายก็คือข้อที่ 9เราไม่ครบ 10 ข้อเนี่ยเดี๋ยวตอนหน้านะให้ครบ 10 ข้อ การปฏิรูปประเทศปัจจุบันไม่ใช่ 10 ด้าน ไม่ใช่ 11 ด้านเลยนะครับ